สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแก๊งคุงสตอรี่กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับ คลิปนี้นะครับถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2563 นะครับ อย่ามีดราม่านะครับผม เดี๋ยวผมมีไฮไลท์เด็ดๆมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับผม น้ำตกแห่งนี้นะครับต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้นนะครับ และจะมีน้ำเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับผม ใครที่อยากมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับ ต้องมาหน้าฝนนะครับ ช่วงฝนตกชุกๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเน้นวิวนะครับ เน้นธรรมชาติสวยๆให้ดูนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
นี่เป็นชั้นแรกเองนะครับผม ดูเด็กๆเล่นน้ำกันมีความสุขมากนะครับ ตอนนี้อากาศคือไม่มีเมฆเลยครับร้อนมาก เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับ เรามาดูเด็กๆเล่นสไลเดอร์กันนะครับ เสร็จแล้ว นี่คือจุด รูปพระพุทธรูปนะครับก็คือถ้ำพระนะครับผม บอกได้เลยนะครับว่าน้ำตกที่นี่กว้างและก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจริงครับนี่คือชั้นแรกเองนะครับเราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะครับถึงจะถึงชั้นที่มันสวยที่สุดนะครับ อันนี้คือเด็กๆกำลังเล่นสไลเดอร์นะครับเป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับผม นะครับ เด็กๆกำลังเล่นกันนะครับ ข้างบนนู้นจะเป็น ชั้นบนสุดนะครับผมต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ชั้นบนของน้ำตกถ้ำพระนะครับ ดูนะครับสูงมากนะครับผม เด็กๆเยอะเลยนะครับ ครับเราเดินมาถึงชั้นบนแล้วนะครับผม ครับผมดูดีนะครับโอ้โหสวยมากครับ ชั้นบนสวยมากนะครับผม มีสไลเดอร์ด้วยนะครับผม นี่คือวิวด้านบนของน้ำตกถ้ำพระนะครับผม เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ จุคนได้เยอะมากนะครับ จะสังเกตนะครับ เห็นตรงนั้นจะเป็นรูปปั้นพระนะครับผมนี่คือน้ำตกถ้ำพระนะครับ นี่คือชั้นบนสุดนะครับผม ชั้นบนสุดนะครับ นี่คือจุดที่ทุกคนต้องมานะครับ สวยมากครับ มันเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับผม คือใหญ่จริงๆ ดูดิครับ คนเหลือตัวเท่ามดเองนะครับผม โอ้อลังการมากครับ สวยอลังการมากครับ ตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับ เด็กๆก็จะวิ่งมาเล่นกันตรงนี้นะครับ ก็จะไหลไปตรงนู้นนะครับ
และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ของน้ำตกถ้ำพระแห่งนี้นะครับทุกคน ใครมาก็จะมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้กันนะครับ แนะนำนะครับใส่กางเกงยีนขายาวก็ดีนะครับผมกันมันถลอกเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เล่นกันก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรเนาะแต่ยังไงก็ระมัดระวังกันไว้นะครับเนี่ยครับมันก็จะไหลลงมาด้านล่างนี้นะครับเป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะครับผม ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแก๊งคุงสตอรี่กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย